สวัสดีครับ เจอกับโจอีกแล้วครับที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้มีเมนูแกงเนื้อครับผม เป็นแกงน้ำใสไม่ใส่กะทิ ก็ใส่ใบกะเพราแดงเยอะๆหอมๆเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเบาไฟก่อนก็พริกแกงครับผมพริกแกงเผ็ดทั่วๆไป แล้วก็อันนี้เป็นพริกแดงครับมาหั่นเฉียงๆเพิ่มความหอมแล้วก็สีสัน รสเผ็ดนิดหน่อย ก็เป็นมะเขือนะครับอันนี้ก็คือ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้มันจะไม่ดำที่ขอบๆโอเคทั่วไปก็จะมีพวกน้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วที่บ้าน ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ก็น้ำมันครับเอาไว้สำหรับผัดพริกแกง ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับแล้วก็พริกแกงลงไปเลย ก็เช่นเคยนะครับเวลาทำอาหารที่เป็นแกงอย่างนี้เรา ใส่พริกแกงลงไปผัดก่อนเพื่อให้มันหอมเพราะว่าเวลาข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ครับในพริกแกง มันโดนกับน้ำมันมันจะทำให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา เวลาไปทำกับข้าวมันจะหอมครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะปรุงน้ำปลาลงไปในพริกแกงเลยนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปจะเป็นเนื้อที่เราหั่นไว้ ก็ผัดจนสุกนะครับ ประมาณสัก 70-80% ของเนื้อครับความสุก นี่ครับพอเนื้อสุกได้ประมาณอย่างที่ผมบอกประมาณ 70-80% ก็ใส่น้ำครับ คือน้ำก็ไม่เยอะมากเพราะว่า แกงแบบนี้จะเป็นแกงน้ำที่มันขลุกขลิกนิดนึง โอเคหลังจากใส่เนื้อไปนะครับใส่น้ำแล้ว เราก็จะใส่มะเขือ เพราะว่ามันจะสุกยากหน่อยมะเขือ นี่ครับมะเขือ อันนี้ถ้าแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วใส่เป็นน้ำเกลือนะครับมันจะขาว ไม่ค้ำ โอเคคราวนี้เราก็จะตั้งจนกว่ามะเขือจะสุก แล้วก็เดี๋ยวมาชิมแล้วปรุงรส อีกทีหนึ่งคือเค็มเนี่ยมาแน่ๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าในพริกแกงก็เค็มอยู่แล้วแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มก็เค็มมานิดนึงอาจจะมีต้องตัดหวาน อีกนิดนึง สำหรับแกงลักษณะนี้นะครับ เพราะมันจะมีแค่2รสก็คือเค็มหวานเป็นหลัก แต่หวานนี่คือแบบนิดๆเท่านั้น ตอนนี้ก็มะเขือเราเริ่มสุกแล้วนะครับน้ำแกงก็งวดตามที่ต้องการแล้ว เดี๋ยวผมจะปรุงรส ก็อาจจะมีผงปรุงรสนิดนึงนะครับเพิ่มความเด่นให้รสชาติ แบบ แกงสูตรเก่าๆแต่คนทำเป็นคนสมัยใหม่ก็นิดนึงครับ ต้องมีแบบนี้หน่อยหนึ่ง ลองชิมกันนะ โอเค ผมชอบทานหวานฉะนั้น อาหารที่ผมทำผมจะติดหวานนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าจริงๆพริกแกงมันมีรสชาติอยู่แล้วในพริกแกงมันจะมีกะปิ มี สมุนไพรต่างๆมันได้รสชาติอยู่แล้วครับ โอเคเป็นอันเสร็จ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ พริก ที่ซอยเอาไว้นะครับเป็นพริกแดง ใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับ แต่คือถ้าเมนูบ้านๆที่บ้านผมมันปลูกพริกแบบนี้ก็เลยใช้แบบพริกแบบนี้ ค่อนข้างหอมดีกลิ่นแรงดีมาก หลังจากพริกก็จะเป็นใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราใส่เยอะๆเพราะว่ามันจะหอม น้ำมันจะขลุกขลิกนะครับเมนูนี้น้ำจะไม่ใสมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยแกงเนื้อ ในแบบของนายต้มโจ๊กเหมือนเดิม ไม่ยากอะไรเลยครับ สำหรับคนไม่ทานกะทิด้วยเมนูนี้จะเหมาะมากๆครับ ก็ เช่นเคยครับเดี๋ยวส่วนผสมผมเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็เพื่อนๆก็ลองทำทานดูครับติดขัดยังไงรสชาติออกมาประมาณไหนก็แนะนำติชมกันใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้โจ๊กด้วยนะครับ กดติดตามช่องโจ๊กด้วยครับผมบายแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ